คือเรื่องของสมุนไพร
ฮะ
อืม
ถ้านักลงทุนจะเก็งกำไรเรื่องสมุนไพรเนี่ยมีอะไรที่รออยู่ไหมในสัปดาห์นี้ที่เป็นประเด็นบวก
ยังไงฮะ
นะฮะวันศุกร์นี้ต้องติดตามนะครับเพราะว่าทางด้านเขาเรียกว่า รองผู้อำนวยการหรือไงเนี่ยของทางอย.เนี่ย
อ่า ฮะ
นะครับก็มาให้ข้อมูลไว้ว่า วันศุกร์นี้นะน่าจะพิจารณาได้สำหรับคนที่ยื่นขอใบอนุญาตในการปลูก
ครับพี่อ้น
นะครับแต่ว่าต้องปลูกให้ถูกนะก็คือ ตามสูตรของเขาแล้วก็มีคนรับซื้อให้เรียบร้อยแต่ว่าเริ่มจากการชงก่อน
ครับ
อืม
ก็คือเป็นพืชแบบเขาเรียกว่าอะไรนะอยู่ในกลุ่มเดียวกันแหละแต่ว่ากัญชงเนี่ยจะมีสาร
ครับ
ที่เป็นสารอันตรายอะไรพวกนั้นเนี่ยที่ทำให้เกิดการมึนเมาอ่ะน้อยกว่ากัญชา
อืม อืม อืม
เขาก็เลยให้ปลูกกัญชงก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีพื้นที่
ครับ อืม
มีความพร้อมนะฮะแล้วก็สามารถปลูกได้ตามเกณฑ์ของเขาเนี่ย
ครับ
ก็ไปยื่นขออนุญาตได้
อืม
วันศุกร์นี้
ครับ
ก็แปลว่าอันนี้คือวัตถุดิบมาแล้วนะ
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยทางอย.ก็น่าจะมีการพิจารณา
ครับ
นะครับในการที่จะให้ใบอนุญาตเพื่อผลิตเมื่อวานท่านก็พูดชัดเหมือนกันไม่ว่าจะเป็น
ครับ อืม
อาหารสมุนเครื่องสำอางเครื่องดื่มยารักษาโรค
เครื่องดื่ม
ก็จะแอปพูใกล้ๆกัน
ใช่
นะฮะ
เพราะฉะนั้นจุดเปลี่ยนสำคัญนะคุณอ้วนการที่ภาครัฐ
ครับ อือฮึ
เปิดไฟเขียวแบบค่อยเป็นค่อยไป
ฮะ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกัญชงเองก็ตามกัญชาเองก็ตามจะทำให้เกิดรายได้
อืม ครับ
จากผลิตภัณฑ์ใหม่
อืม
ในหลายๆบริษัท
ใช่
เพราะมันครอบคลุมเยอะ จากเดิมคนจะแค่คิดว่าเอามาดื่มนะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นอาหาร
เป็นอาหารได้
เป็นเครื่องสำอางเครื่องสำอางนี้ทำอะไรคุณก่อ
ใช่
อืม
วันนี้มีคนชมว่าคุณก่อหล่อ
คุณ
ขอบคุณครับ
คุณก่อใช้เครื่องสำอางผสม
ไปทา สมุนไพร
สมุนไพรหรือเปล่า
ไม่ได้ใช้
เช่นอะไรสบู่นกแก้วมาฟอกหน้า
เขา เขา เขายังไม่ได้อนุญาตใช่ไหมฮะ
ไม่คือพวกนี้มันมีสารพวกแบบอะไรอะต้านอนุมูลอิสระพวกอะไรพวกนี้
ครับ อืม ครับ
นะมันก็สามารถที่จะใช้ได้ผมว่าถ้ามานะ ขายเรื่องลบรอยผมเนี่ยผมเท่าไหร่ผมก็สู้นะ อยากจะลองดู ว่าได้หรือเปล่า
อืม
แต่ว่าหลายค่ายเขาก็ยื่นไปนะ
ครับ
ฮะ
ซึ่งพอมีโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร
อ่า
มีการแบบ launch product ใหม่ๆมา
ครับ
ก็อันนี้เป็นเหมือนแบบเป็นโมเดลอะต้นแบบอะนะที่ทุกคนสามารถไปทำได้แล้วก็พอมันเป็นพวก
อืมครับ
product ที่สามารถทานเข้าไปได้เนี่ยมันก็ทำให้เรื่องของการอนุมัติไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มอาหารมันก็จะง่ายขึ้น
อืม
ฮะ
แล้วเดี๋ยวเขาจะมีจัดงานใหญ่นะ ที่บุรีรัมย์
ฮะ ครับ
ฮะ
วันที่ 3-5 มีนาหรือไงเนี่ยเป็นมหกรรมกัญชงกัญชากระท่อมเลยฮะ
ฮะ
ที่บุรีรัมย์ฮะ
โอ้โฮ
ถ้างี้เราต้องส่งนักวิเคราะห์เราไป site visit ไหมอ่ะ
ไม่ต้องส่งฮะ
ว่า
เพราะเขาจะไปอยู่แล้ว
เขาไปเองอยู่แล้วเขาไปอยู่แล้ว
เขาจอง
เออ
เขา
เขาจองกันเหรอ
ขอลางานทั้งสัปดาห์
ลงไปเลย
คุณเอ็มนี่จอง
ไม่อาจจะมีสัมมนาออนไลน์เขาลง
คุณเอ็มเนี่ยเหรอ คุณเอ็มนี่รู้งานนะ
ใช่ใช่ผมว่าผมเดินผ่านโต๊ะเขาอะผมว่าเอ๊ะใครเปิดฟังอะไรทุกวันนะ
อ่า
คือเขาศึกษาเรื่องนี้แบบเข้มข้นมากนะเขาเปิดฟังใน
ใช่
YouTube มีอะไรที่แบบ
สมุนไพร
เกี่ยวกับเนี่ยจนแบบ ผมว่าเนี่ยเดี๋ยววันศุกร์เผลอๆแกไปขออนุญาตแล้วแหละ ขอปลูกแล้วเพราะเขารู้หมดเลยว่าโรงเนี่ยมันต้องเป็นโรงแบบปิดแล้วก็ต้องแบบ
อ๋อ
มีนักวิทยาศาสตร์อ่ะ
ครับ
แล้วก็ต้องใส่ชุดที่แบบเหมือนชุดแบบโควิดอย่างนั้นนะเข้าไปเพื่อไม่ให้แบบมันมีสิ่ง
อืม มันเปื้อน
ปนเปื้อน
ปนเปื้อนที่เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะสารแบบเหล็กหรืออะไรอย่างเงี้ยมัน
อะไร อืม
แมงกานีสมันเข้าไปผสมไม่ได้นะมันอันตรายนะ
ครับ อืม
อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห ไม่ต้องส่งพี่
อืมดูเขาอินอยู่แล้วนะ
มีคนพร้อมจะไปอยู่แล้ว เรื่องนี้
นะฮะงั้นก็ติดตาม
ครับผม
ครับ
ติดตามฮะ
คือ ภาพมันเป็นอย่างนี้ฮะอาจจะเล่าให้เห็นภาพชัดๆ
อืม
คือถ้าท่านลงทุนในตลาดหุ้นไทยตั้งแต่ประมาณ5-6 ปีที่แล้ว
ครับ
อืม
จำได้ไหมฮะว่า 5-6 ปีที่แล้ว
ครับ
ธีมอะไรมันบูม
อืม
ธีมอะไรเป็นที่นิยมในการลงทุน
อือฮึ
ครับ
เราจะ ย้อนหลังไปให้เนาะ
ย้อนหลังไปสัก
ครับ
จะระลึกชาติขึ้นมาให้
5 ปี ครับ
คือเรื่องของพวกโซลาร์ฟาร์ม
ใช่
อืม
จำได้ไหมคุณก่
จำได้เลย
จำได้
อทันไหม
ทันครับ
ทันไหมท่าน
คึกคักมากตอนนั้น
5-6 ปีที่แล้วเนี่ยพอมันมีการเปิด
ครับ
ครับ
อือฮึ
ประมูลโครงการ
ครับ
ใช่ครับ
อย่างสมมติหน่วยงานราชการหน่วยงานหนึ่ง
อ่า
เปิดบอกว่าฉันจะเปิดประมูลโซลาร์ฟาร์ม
ครับ
ครับ
200 เมกะวัตต์โอ้บริษัทเอกชนนี่ต่างกันต่างรายงานตลาดทั้งเลยว่าฉันสนใจฉัน
ครับ ใช่
อ่า
ลงสื่อ
อ่า
ครับ
ต่างๆว่าฉันอยากได้คนละ100เมก50 เมก
อืม
ครับ
คือบวกไปบวกมาได้ไม่รู้กี่พันเมกอะแต่จริงๆเปิดแค่200 เมกนะ
ได้ 200อืม
ใช่ไหม
ทุกคนสนหมด
ใช่แต่จุดที่น่าสนใจคือพอมีการเปิดรายชื่อออกมาว่าบริษัทใดบ้างที่เข้าประมูล
ครับ ครับ
ครับ
หุ้นขึ้นเลยนะ
อืม
อื
เพราะฉะนั้นภาพของธุรกิจกัญชง
ม
ครับ
กัญชาในรอบนี้เนี่ยหรือที่เราเรียกกันว่าสมุนไพรเนี่ย
ครับ
อืม
ครับ
มันน่าจะคล้ายๆกัน
อืม
อืม
พอภาครัฐมีการเปิดอะไรก็ตามที่เป็นความคืบหน้า1
ครับ
ครับ
2 3 4 มีบริษัทใดเข้าไปยื่นแค่เข้าไปยื่นนะ
อือฮึ อืม อืม
ครับ
หุ้นก็จะ
ใช่
ตอบรับเชิงบวกแล้ว
ใช่
สมัยนั้นนักลงทุนนี่เก่งกันถึงขนาดว่าคือแค่บริษัทบอกว่าทำกี่เมกเนี่ยก็คูณ
ใช่
อือฮึ
คูณคูณออกมาแล้วก็แบบ ใส่ไว้ในทดไว้ในใจกันแล้วอะตอนนั้น
ใช่ ใช่
อืม
นะครับอืม
ใช่คือสมัยนั้นโอ้โหถือว่าร้อนแรงมากนะ
ร้อนมาก
ครับ
อย่างทั้งประเทศแบบเปิดประมูลอ่ะสมมติ
ร้อนมาก ครับ
2,000 เมกทั้งประเทศ
ครับ
อือฮึ
แต่บริษัทจดทะเบียนให้ขายบวกกันหมดนี่เป็นหมื่นเมกะวัตต์แล้วอะ
เกินใช่ไหม
เกินนะคือตอนนั้นก็ยังงงนะว่า
ครับ
เอ๊ะ แล้วมันจะทำได้ยังไงเนี่ย
อ่า
อ่าฮะ
คือคุณบวกกันแล้วมันเป็นไม่รู้กี่หมื่นเมกะวัตต์แล้วอะคุณนึกออกไหมแล้วสรุปแล้วเป็นไงฮะประกาศออกมา
ครับ
ไม่มีกำไรด้วยนะเพราะ
อืม
ใช่ได้บ้างไม่ได้บ้าง
มันเปลี่ยนระบบการ
ครับ
เก็บค่าไฟการจ่ายค่าไฟเนี่ยจาก adder เป็น
อ่า
FIT
ฟีทาริฟครับ
ครับ
Feed in Tariff แล้วก็กำไรต่อหน่วยมันก็ต่ำลงมาก
ครับ ครับ
อืม
แต่ที่ยกขึ้นมาเนี่ยจะให้เห็นภาพถ้าคุณจะ trading หุ้นกลุ่มนี้ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มตัวใดก็ตามในตลาดตอนนี้คุณต้องตามข่าวนี้อย่างใกล้ชิด
ครับ
อืม
อืม
อย่างใกล้ชิด
ครับ
ครับ
เพื่อที่จะสร้างความได้เปรียบในการเทรด
อืม
อือฮึ
ถูกไหมฮะ
ใช่
อืม
ครับผมก็เดี๋ยวรอดูนะวันศุกร์นี้ก็จะเป็นช็อตหนึ่งนะว่า
ครับ
ทางอย.จะอนุมัติ
อืม
ได้ทันทีหรือเปล่าแต่ว่าเขาคือท่านลองไปดูในเว็บไซต์ของทางอย.เขาก็จะมีการบอกข้อมูลอยู่นะ
อืม ฮะ อ่า
ครับ
ว่าท่านจะต้องมีอะไรบ้างคือท่านต้องมีว่าท่านไปขายใครด้วยนะ
ครับ
อ๋อ
ซึ่งแรกๆเลยเนี่ยก็อยากให้ขายที่ศูนย์การแพทย์ที่เป็นแบบคลินิก
ครับ
อืม
ตอนนี้คลินิกกัญชาเนี่ย650
อืม
ทั่วประเทศมีแล้ว
เหรอฮะอ๋อ
อืม
และที่โรงพยาบาลนะที่ผมเห็นนะ ไปทำ MOU หรือว่าเปิดให้บริการแล้วเนี่ยเอาเล่าให้ฟังก่อนนะก็จะมีอย่าง
ครับ
BCH
ครับ
MOU ละ
อ่า
THG
อ่า
ธนบุรี PR9
ครับ
นะครับก็ขอแต่งตั้งเป็นคลินิกกัญชา
พิจารณา ฮะ
และที่เปิดให้บริการแล้วคือ CHG ตรงสุวรรณภูมิ
ฮะ
อันนี้คือมีคุณหมอแล้วก็มาให้ข้อมูลเรื่องของกัญชารักษาโรคเลย
ครับ
อืม
รักษาซึมเศร้าแก้ปวดเมื่อยนอนไม่หลับ
ถ้าอย่างนี้คุณอ้วนต้อง
คิดอยู่
ไปใช้บริการไหม
นอนไม่หลับมาหลายคืนนอนไม่หลับมาหลายคืนแล้วเนี่ยพี่
อืม
นะเดี๋ยวลองไปดูก่อนว่าเบิกได้เปล่า
อย่างนี้น่าสนใจนะคุณก่อคือเราคุยกันไปคุยกันมาเนี่ย
ครับ
ฮะ
ธุรกิจกัญชาเนี่ย
ฮะ
คือนอกจากจะสร้างรายได้ให้เกษตรกรเนอะถ้าเขามีศักยภาพตามคุณสมบัติ
ฮะ อืม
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 อย่างธุรกิจเมื่อกี้อาหารเครื่อง
อืม
ครับ
ดื่ม
อืม
มีอะไรฮะเครื่องสำอ
เครื่องสำอาง
เครื่อง
าง
เครื่องสำอาง
สำอาง
โรงพยาบาลนะคุณ
โรงพยาบาลก็มานะ
ครับ ใช่
แล้วโรงพยาบาลเนี่ยข้อดีอันอยากจะให้มองภาพใหญ่กว่านั้น
ฮะ ฮะ อืม
คืออาจจะไม่ได้แค่คนไทยหรือเปล่า
อ๋อ
เออจริง
ครับ
คุณคิดดูดิถ้าเขาเปิดแล้ว
อืมอืม
สามารถเป็นเขาเรียกอะไร medical tourism หรืออะไรที่
ครับ
อืม
นำเรื่องของพวกนี้มาใช้อ่ะ
อ๋อ ผมลืมอีกโรงพยาบาลหนึ่งปรินซี
อืม อืม
อืม
MOU แล้ว
ครับ
กับมหาลัยอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
แล้วปรินซีก็คือจับกับบำรุงราษฎร์ไป
อืม
อ๋อ
ตอนที่แถลงข่าวมีพูดประเด็นนี้เหมือนกัน
ใช่
ครับ
รับต่างชาติ
อืม
ถ้าต่างชาติมา
อืม
ครับ
โอ้นอกจากจะช่วยเรื่องของธุรกิจโรงพยาบาล
อืม
ท่องเที่ยวก็ได้ประโยชน์นะ
เออจริงครับ
อืม
เนี่ยถูกไหมเวลาคิดอะไรถ้าเราคิดเป็นแบบให้มันครบลูปนะ
เรื่องใหญ่นะเนี่ย
ครับ
อืม
กลายเป็นธีมที่เล่นได้นะ
อืม
อืม
ลงทุนได้
ครับพี่
ครับผม
นะ
เรื่องใหญ่เรื่องโต
ครับ
นะเดี๋ยวลองเช็คราคา ETF ของ
อืม
หุ้นกลุ่มกัญชาเมื่อคืนซินะครับ
ฮะ
อืม
ก็ตัว ETF MG Alternative บวกไปเบาๆ
ครับ
5% ฮะ 4.6%
ครับ อืม
อืม
นะครับ
ครับ
เมื่อวานนี้
ผมจำโค้ด ETF ไม่ได้แต่ว่าพอจะจำชื่อหุ้นได้ทรินทรีเลเมื่อวานนี้ก็บวกประมาณ 11%
อันนี้ทำเครื่องดื่มใช่ไหมคุณก่อ
ฮะ
ครับ
โอ้โหเท่าไหร่นะคุณก่อ 11เหรอ
เครื่องดื่มผสม เนี่ย
เครื่องดื่มน่าจะเป็นเฮกโซ
อืม
เฮกโซตัวนี้ครับเฮกโซก็บวก8นะ
ไหนคุณก่อรบกวนดู1
อืม
ปีย้อนหลังได้ไหมฮะบวกเท่าไหร่หุ้นพวกนี้
ได้ครับ
อ่ะตัวนี้จะเท่าไหร่ฮะ
โอ้
ตัวนี้จริงๆต้องอาจจะต้องไปดู bottom เพราะมันเจอโควิดพอดีครับคือถ้าจาก
อ่า
bottom มาประมาณ2เหรียญ3เหรียญนะฮะ
อืม
กลับขึ้นมาเท่าไหร่ฮะ
19เหรียญนะ
อืม
ก็7 เท่าไป6-7 เท่านะ
7เท่านะ
ใช่ 6-7 เท่า
เลขตัวละเฮกโซ
โซก็แต่ถ้าช่วงโควิดก็ประมาณ2เหรียญประมาณเหรียญ2เหรียญตอนนี้6เหรียญกว่าจริงๆเคยขึ้นไป7เหรียญด้วย
อ่า อ่าฮะ
อืม
ก็ 3-4 เท่า
ก็อารมณ์ประมาณนั้นประมาณ 3-4 เท่า
ใช่ อืม
ครับ
ครับผม
อืม
อ่ะเครื่องดื่ม
อืม
นะครับสมุนไพร
นะฮะโอเคยังไงก็ติดตามกันนะวันศุกร์นี้
วันศุกร์นี้รอดูก่อน
ครับนะครับ
อืม
นะครับ